พี่อันอาชีเท่าไหร่
ได้มากสุด 2,000ครับ
ได้ว่าอ่ะเอาใหม่ดิ
2,000ครับ
2,000 บาท
ใช่ครับมากสุดในชีวิตแล้วครับ
นี่คือครั้งนี้คือ500,000มันขึ้นมา480,000เลยนะหนู
ครั้งแรกในชีวิตครับ
2,000พี่เป็น20,000นะ
ฮะ
คิดเลขไม่ถูกเลย
โอ้ยโอ้โหร้อนนะคิดไม่ถูกเหมือนกัน
อ๋อเคยได้เงินอาชีพมากสุดเท่าไหร่นะ
2,000ครับ
2,000
2,000
มันต้องเป็นขึ้นมา480,000
8,000
8,000นะหนู หนูออกจากบ้านมาเมื่อเช้าเนี่ยก้าวเท่าไหนออกมาเนี่ย
เขาจะไม่ได้
ครับ หนูคิดว่าจะได้เงินอาชีพ
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ในหัว
ต้องเอาชนะชัยชนะกับค่ายครับ
โดนไปเจ็บตรงไหน
เจ็บครับเจ็บขาเจ็บ
ขาสะดุ้งเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไร
โดนหน้าโดนหมัดเหมือนกันครับเมาหมัดใช่ครับ
เหรอ
แต่เก็บอาการอยู่ครับ
ใช้สีเสื้อศิษย์หลวงพี่
น้ำฝนครับ
หลวงพี่น้ำฝนท่านปอกกระหม่อมให้ใช่ไหม ท่าน ลงคาถายังไง
ผมก็ดูทีวีอยู่
ดูทีวีดูนั่นแสดงว่ากำลังนั่งทางในหา โอ้ยหนูเงิน500,000ไปทำอะไรเอา
เราไปช่วยพ่อแม่ครับพ่อแม่แล้วก็ตายายครับ
ให้พ่อแม่นะอยู่ที่ไหนอะหนูพ่อแม่อยู่ไหน
ผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
แต่แม่ทำงานอยู่ชลบุรีครับ
แม่ทำงานชลบุรี
ใช่พ่อก็อยู่บ้านครับ
อ๋อเหรอก็เอาให้พ่อกับแม่นะหนูนะ
ใช่